ตำรวจขอโทษ เอาตู้คอนเทนเนอร์ปิดถนน ทำรถติด บิ๊กต๊ะชี้ ปัญหาเกิดจากม็อบ ไม่ใช่ตำรวจ พลตำรวจตรี ยิ่งยศ เทพจำนง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุว่า ขอโทษประชาชน กรณีการจราจรหลายพื้นที่ไม่มีความสะดวก ก่อนหน้านี้ กลุ่มผู้ชุมนุม ประกาศสถานที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นจุดที่เป็นสถานที่สำคัญ ตำรวจจำเป็นต้องเฝ้าระวังพื้นที่ ทำให้ส่งผลกระทบการชุมนุม ตามเครือข่ายเส้นทางทั่วกรุงเทพ ทั้งนี้ขอให้ผู้ชุมนุมพิจารณาว่าการชุมนุมทุกครั้งที่ผ่านมาความเสียหายเกิดขึ้นไม่ได้เกิดผลดีกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมเลย ส่วนเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นจากผู้ชุมนุมพลตำรวจตรีปิยะระบุว่าตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่เพียงพอตามความจำเป็นแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากตำรวจแต่เกิดขึ้นจากผู้ชุมนุมตำรวจต้องทำตามกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกและความเรียบร้อย